สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สถานีรถไฟชุมทางคลองสิบเก้านะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสถานีที่สำคัญในเส้นทางรถไฟสายตะวันออกเพราะว่าเป็นจุดแยกนะครับเส้นหนึ่งไปอรัญญประเทศอีกเส้นหนึ่งเนี่ยก็น่าจะไปชุมทางแก่งคอย สำหรับสถานีชุมทางคลองสิบเก้าเนี่ยก็อยู่ที่ตำบลโยธกานะครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา นี่เป็นอาคารสถานีนะ ด้านหน้าก็อาจจะมีป้ายเก่าแก่นะครับชุมทางคลองสิบเก้า ส่วนนี้ก็เป็น ที่ทำการนะครับแล้วก็ด้านในก็เป็นห้องขายตั๋ว แต่ทางด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับผม บรรยากาศส่วนใหญ่ก็อาจจะดูเงียบๆ สำหรับทางฝั่งนี้นะครับก็เป็นฝั่งที่ไปกรุงเทพ นี่ก็มีรถเกียร์ลานะครับจอดอยู่ในชานชาลาที่หนึ่ง สำหรับย่านสถานีนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสี่ชานชาลา ทางฝั่งนี้นะครับก็มีชานชาลาสูงนะครับ แล้วก็ด้านหลังถ้ามองออกไปเนี่ยก็อาจจะเป็นทุ่งนานี่นะครับบรรยากาศเขียวขจี ก็ดูร่มรื่นนะครับแล้วก็สบายตา นี่นะครับส่วนทางฝั่งนี้ก็อาจจะไปอรัญญประเทศนะครับแล้วก็แก่งคอยซึ่งเดี๋ยวผมจะ ซูมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเส้นทางที่แยกไป เนี่ยบรรยากาศก็จะดูโล่งๆแบบนี้นะครับผม มาดูในส่วนของสถานีข้างเคียงนะถ้าเราไปกรุงเทพเนี่ยสถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีบางน้ำเปรี้ยวส่วนถ้าไปทางอรัญนะครับ สถานีต่อไปเป็นที่อยู่รถคลองยี่สิบเอ็ด ถ้าไปเส้นแก่งคอยเนี่ยสถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีองครักษ์ สำหรับตารางเดินรถไฟนะครับที่สถานีชุมทางคลองสิบเก้าเนี่ยก็จะมีรถไฟรับส่งวันละสิบขบวนเดี๋ยวมาดูในส่วนของเที่ยวเข้ากรุงเทพก่อนนะครับผมก็จะมีขบวนสามเจ็ดสองเนี่ยมาถึงตีห้าสี่สิบเก้านาทีขบวนสองเจ็ดแปดนะครับมาถึงแปดโมงห้านาที ขบวนสองแปดศูนย์มาถึงเก้าโมงห้าสิบเจ็ดขบวนสองแปดสองนะครับมาบ่ายสาม สามนาที แล้วก็ขบวนสองเจ็ดหกนะครับมาถึง หกโมงยี่สิบเอ็ดนาที ในส่วนของที่ไป กบินทร์บุรีนะครับแล้วก็ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกก็จะมีขบวนสองเจ็ดห้ามาถึงแปดโมงสามนาที ขบวนสองแปดหนึ่งมาถึงเก้าโมงห้าสิบเก้านะครับขบวนสองเจ็ดเก้ามาถึง บ่ายสองสามสิบเก้า ขบวนสองเจ็ดเจ็ดมาถึง ห้าโมงสี่นาทีแล้วก็ขบวนสามเจ็ดหนึ่งมาถึงทุ่มสี่สิบเก้า นี่ก็เป็นป้ายของสถานีนะครับชุมทางคลองสิบเก้า แล้วเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับเส้นทางที่แยกไปแก่งคอยซึ่งอยู่ด้านหน้าของเรา ถ้าตรงไปนะครับก็จะไป อรัญญประเทศนะครับรถไฟโดยสารที่ไปกบินทร์บุรีไปด่านพรมแดนบ้านคลองลึกก็จะวิ่งตรงไป ส่วนเส้นทางที่แยกไปทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะไปชุมทางแก่งคอยนะครับซึ่งเส้นทางนี้มีเฉพาะรถสินค้า รถสินค้าที่มาจากแหลมฉบังนะครับไปเหนืออีสานหรือว่ารถสินค้าที่มาจากเหนืออีสานไปแหลมฉบังมาบตาพุธเนี่ยก็จะใช้เส้นทางนี้ ซึ่งเส้นทางนี้นะครับก็จะมีสถานีองครักษ์นะครับสถานีวิหารแดงสถานีบุใหญ่แล้วก็สถานีชุมทางบ้านไผ่นาบุญ เป็นเส้นทางที่มีเฉพาะรถสินค้า นี่นะครับก็อาจจะวิ่ง แยกนะครับไปตามเส้นทางทุ่งนาเนี่ย นี่นะครับผมก็เป็นบรรยากาศ ภายในย่านของสถานีชุมทางคลองสิบเก้า มีขบวนรถสินค้านะครับกำลังจะวิ่งผ่าน น่าจะเป็นขบวนห้าเก้าเจ็ดนะครับมาบตาพุธ บ้านกระโดน เป็นขบวนรถเกลือนะครับผม ทำขบวนโดยรถจักร จี เอ อาจจะย้อนแสงสักหน่อยนะก็ขออภัยด้วย หมายเลขสี่ห้าห้าแปดนะครับ สำหรับขบวนห้าเก้าเจ็ดนะครับเดี๋ยวก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าสู่เส้นทางองครักษ์นะไปแก่งคอย ส่วนทางด้านขวานะครับก็มีขบวนรถธรรมดาที่สองแปดสอง กบินทร์บุรีกรุงเทพกำลังจะเข้าพอดี จังหวะสวยงามนะครับสวนกันเลย กบินทร์บุรีกรุงเทพนะครับขบวนสองแปดสอง
สถานีชุมทางคลองสิบเก้าผู้โดยสารที่ชุมทางคลองสิบเก้า ผู้โดยสารลงสถานีชุมทางคลองสิบเก้าโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมานำไปครบถ้วนด้วยนะครับ
ขบวนนี้ออกจากสถานีชุมทางคลองสิบเก้าไปนะครับก็จะจอดสถานีต่อไปสถานีบางน้ำเปรี้ยว กำลังจะมีรถสินค้านะครับวิ่งผ่าน อันนี้น่าจะเป็นขบวนรถสินค้าที่ห้าห้าเจ็ดนะครับมาบตาพุธหนองคาย รถจักรนะครับลากแค่เปล่ามา เป็น คิว เอส วาย นะครับห้าสองสองสอง ห้าตองสอง นี่นะครับแค่เปล่าล้วนๆ แล้วเดี๋ยวขบวนรถนะครับก็จะเลี้ยวซ้ายไปทางเส้นองครักษ์นะครับแก่งคอย นี่นะครับเห็นไกลๆนะรถกำลังเลี้ยว มีรถสินค้ามาอีกขบวนนะครับขบวนนี้น่าจะเป็นขบวนห้าห้าห้า แหลมฉบังหนองคาย เขาเรียกกันอารมณ์ขบวนอารมณ์ดีนะขบวนห้าห้าห้า และวันนี้ก็ได้ ซี เอส อาร์ นะครับห้าหนึ่งศูนย์สามทำขบวน มาแล้วนะครับผม เร่งเครื่องแล้วครับ ริ้วขบวนนะครับตู้คอนเทนเนอร์ ยาวใช้ได้นะครับ <laughs> ในเมื่อออกสถานีชุมทางคลองสิบเก้านะครับก็จะเลี้ยวซ้ายไปเส้นแก่งคอย เข้าโค้งไปแล้วนะครับสวยงาม ขบวนรถธรรมดาที่สองเจ็ดเจ็ดกรุงเทพกบินบุรีนะครับกำลังเข้าสถานีชุมทางคลองสิบเก้า ทำขบวนโดยอัลสตอม ซี หนึ่งสองห้า
คลองสิบเก้าที่นี่สถานีชุมทางคลองสิบเก้า ผู้โดยสารลงสถานีชุมทางคลองสิบเก้าโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมานำลงครบถ้วนด้วยนะครับ
บรรยากาศยามเย็นนะครับช่างสวยงามแล้วก็คลาสสิก ฝั่งนี้สวยนะครับฝั่งนี้ กระทบแสงแดดพอดี เสียงอันสตอมแคทนะครับเร่งเครื่องก็เป็นอะไรที่เร้าใจดีนะผมว่า <laughs> สำหรับคลิปในวันนี้นะครับบรรยากาศที่สถานีรถไฟชุมทางคลองสิบเก้าก็คงต้องขอจบไว้ประมาณนี้นะครับทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศสวยงามในยามเย็นกับแสงแดดอ่อนๆ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็สร้างความเพลิดเพลินให้กับเพื่อนๆผู้รับชมทุกท่าน สำหรับวันนี้ผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมจากทุกท่านที่นี่สถานีรถไฟชุมทางคลองสิบเก้า สวัสดีครับ